Happy New Year! ก่อนอื่นเลยนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ โอเค สำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้จักผมนะครับผม สวัสดีครับผม แบมแบม ก็อตเซเว่นครับผม ผมขอ สิบวินาทีนะครับ รอกันนานไหมครับ เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ เราไม่ได้เจอกัน สองปีแล้วนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับผม เพลงแรกที่ผมเพิ่งโชว์ไปนะครับ มีทั้งหมดสามเพลงด้วยกันนะครับผมก็คือเพลงแรกชื่อเพลงว่า Ribbon นะครับผม เพลงที่สองชื่อเพลงว่า Look So Fine นะครับ และเพลงที่สามนี้ชื่อเพลงว่า Pandora ครับผมก็ ใครที่ฟังจากงานนี้แล้วชอบก็ สามารถไปฟังต่อกันได้ที่บ้านนะครับผม โอ้ ร้อนนะครับ ผมขอดูฝั่งนี้ด้วยได้ไหมครับ โอเคครับผม ถ้างั้น วันนี้ผมเตรียมมาหลายเพลงมากๆเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกกันจนถึงโชว์สุดท้ายเลยนะครับผม และ เพลงต่อไปที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมว่าหลายๆคนอาจจะ ร้องตามได้นะครับผม ถ้าเกิดใครร้องตามได้ก็อยากให้ช่วยกันร้องหน่อยละกันนะครับ งั้นไปเลยครับผมพี่